สวัสดีด้วยครับผมนะแอดมิน JUMBOH GUITAR FIRE ครับโอ้โหของเข้าเพียบเลยนะตอนนี้นะโอ้โหนะตื่นเต้นแทนคนที่จะได้รับไปด้วยแล้วกันนะครับใครอยากได้ตัวไหนเท่าไหร่ยังไงบอกมาได้ไหวเท่าไหร่ยังไงแบ่งกันไปใช้นะครับเพราะว่าตอนนี้ของมันเยอะมากๆเลยนะตอนนี้นะครับนี่เลยครับโอ้โหแล้วก็เรียงกันแบบว่าเรียงกันไม่พอเลยนะครับต้องเอามาเรียงแบบนี้แล้วนะครับนี่เลยครับนะแอดมิน JUMBOH GUITAR FIRE ยินดีให้บริการครับนะพูดเพราะประดับใจคุยง่ายจบไวๆโอนเร็วๆได้ของเร็วๆมีเท่าไหร่ว่ากันไปแลก turn ได้อีกโอ้โห ยอด กับร้านนี้มีความจริงใจให้กับท่านนะครับทุกอย่างทุกตัวเราจะเปิดทิ้งไว้แบบนี้ของเข้าใหม่ขออนุญาตนะครับเพราะว่ามันไม่มีที่วางจริงนะครับเราจะเปิดทิ้งไว้แบบนี้ 4-10 ชั่วโมงเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ได้ของจากเราไปบอกได้เลยนะครับต้องดีจริงๆต้องใช้งานได้จริงๆแล้วต้อง set up จากมืออาชีพกีตาร์ระดับมืออาชีพเอฟเฟกจากมืออาชีพไม่ว่าคุณจะต่อ4ดอกแบบนี้หรือ1ดอก100วัตต์หรือจะออกนี่เลยครับชุด rack แบบนี้นี่เลยเราก็มีออกให้หมดนะครับเราคือเรียกว่า set up ให้หมดเลยนะครับนี่เลยจัดไปใครอยากได้อะไรยังไงแคปหน้าจอมาเลยเริ่มตั้งแต่ Boss ไม่ใช่ Boss เอง MOOER GE 100นะครับ GE 150 GE 200ก็มีนะครับ GE 250ก็มีนะครับ Boss ME 80 ME 25 GT 1นะครับแล้วก็ Line 6นะครับ XT Lite X3 Lite Pod HD 500X นะครับโอ้โหเดี๋ยวก็เราจะมาอีกเพียบเลยนะครับใครอยากได้อะไรนี้ต้องบอกได้เลยว่า ด่วนเลยนะครับและราคาในคุยกันได้เลยสบายๆเนาะ เรารู้ว่าคนไทยชอบต่ออยู่แล้วนี่ครับต่อมาเลยถ้าไม่ขาดทุนแล้วก็ขายนะฮะเพราะว่าช่วงนี้เราต้องเข้าใจนะเข้าใจสถานการณ์นะนะจะได้แบ่งๆกันใช้ไปนะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมว่าจะทำชั้นเก็บตรงนี้นะครับ ผมว่าจะทำชั้นเก็บตรงนี้มันก็เต็มไปหมดแล้วอย่างนี้นะครับ ห้องผมนี่แทบจะไม่มีที่วางแล้วผมก็เลยต้องโละนะครับเรียกว่าโละเลยนะครับโละขายไปเลยนะครับใครอยากได้เท่าไหร่ยังไงงบเท่าไหร่ยังไงมาคุยกันครับผมนะผมเป็นคนคุยง่ายๆครับคุยง่ายมากๆเนาะ มีเท่าไหร่หรือจะเอาของมาแลก turn นะครับเอาเอฟเฟกต์ multi นะครับผมจะรับเอฟเฟกต์ multi เนาะเอามาแลก turn ได้นี่เห็นไหมโอ้โห Boss ยังซ่อนอยู่ตรงนี้ยังมีใน Boss GT 100เห็นไหมครับเนี่ยครับคือมันไม่มีที่วางจริงเนาะเราต้องระเบิดห้องแล้วล่ะ <laughs> นะครับอ่ะโอเคนะครับเราที่เราพูดไปเราจริงใจเราต้องการนำเสนอความเป็นจริงนะครับเราทำได้อย่างที่เราพูดนะครับ ร้านนี้จริงใจบอกได้เลยทุกคลิปผมจะพูดว่าผมเป็นคนดีเพราะว่าอะไรเราเป็นคนชัดเจนมากๆถึงมากที่สุดเรามีวิดีโอรีวิวเห็นไหมครับสินค้าเข้ามาเรารีวิวให้ดูเลยเห็นไหมครับไม่พอทุกตัวนะครับจะมีรีวิวอยู่ใน YouTube ทั้งหมดนะครับนะคุณไป search ได้เลย YouTube ช่อง JUMBOH GUITAR FIRE คุณ search เข้าไปเลยนะครับพิมพ์ใน YouTube ก็ได้มันจะขึ้นมาปื๊ดเอฟเฟกขึ้นมาเพียบเลยคุณดูรีวิวเลยคุณชอบตัวไหนคุณมาถามราคาได้มาจัดไปได้เลยนะครับหรือว่าจะ add ไลน์ก็ได้นะที่เบอร์โทร 655688 หรือจะเป็น Facebook เพจนะครับ JUMBOH GUITAR FIRE ก็ search เข้าไปเลย พิมพ์เข้าไปเลยก็มันขึ้นเลยครับ คุณพิมพ์ว่า Jumbo JUMBOH มันขึ้นหมดแล้วนะครับนี่เลยครับ เรามีเครดิตเรามีการขายที่เรียกว่าโอ้โหระดับเทพเลยนะครับ เช็คเครดิตได้ทุกกลุ่มนะครับ หรือแม้กระทั่งเพื่อนใกล้ตัวคุณตอนนี้ก็สามารถเช็คได้แล้ว เพราะว่าเราเนี่ยค่อนข้างจะเข้าไปอยู่ในใจของทุกท่านแล้วนี่นะครับ <laughs> กระเซ้าเย้าแหย่ไปเนี่ยครับผมเป็นคนคุยง่ายๆตลกปกฮาไปนะครับนะเราทำธุรกิจเพื่อความสุขเราเอาความสุขเอามิตรภาพเป็นที่ตั้งนะเงินไม่สำคัญ เงินเป็นเรื่องรองเงินเป็นเรื่องรองนะครับเราเอามิตรภาพ เราเอาความสุขเราพี่น้องนะครับนะเป็นที่ตั้งนะครับนี่นะครับนี่คือ เขาเรียกว่าเป็นปรัชญาของ JUMBOH GUITAR FIRE เลยนะซื่อสัตย์นะซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นานนะคำนี้นี่ JUMBOH GUITAR FIRE ยึดถือมาตลอดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยากได้ลูกค้าแบบยาวนานเราต้องซื่อสัตย์กับเขาเราต้องจริงใจเขาเราต้องให้เขาจริงๆเห็นไหมครับนี่แหละครับนะหลายหลายคนนะผมให้ไปยังไม่โอนตังค์ให้ผมก็มีอุ้ยไม่ใช่ <laughs> กระเซ้าเย้าแหย่ไปนะครับอ้าวโอเคใครอยากได้อะไรคือแบบมีเพียบเลยตอนนี้นะครับคือของเข้าเพียบเลยเนาะช่วงโควิดเนี่ยนักดนตรีก็ปล่อยของกันเพียบเลยนะครับอ่ะผมก็รับกันเพียบเลยช่วยๆกันไปเนาะอันไหนรับได้ก็รับอันไหนรับไม่ได้ก็ต้องขออภัยเพราะว่าช่วงนี้เอฟเฟกต์ก้อนผมไม่ได้รับเท่าไหร่เนาะ จะรับก็เป็นพวก multi effect เนาะเพราะว่าผมเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะถ้านึกถึง multi effect ก็ต้องนึกถึงผมเลยประมาณนี้เนาะเพราะว่าเรามีรีวิวนะครับชัดเจนนะครับทุกอย่างนะทุกเอฟเฟกต์นี่นะครับเรามีรีวิวหมดเลยไปดูใน YouTube ได้อย่างที่บอกไปกันนะครับอ่ะโอเคฝากร้านนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับร้านนี้อยู่พิษณุโลกใครอยู่ในเมืองนัดรับได้เลยนะครับใครอยู่ต่างจังหวัดเราส่งให้ 3-4 วันปกตินะครับภาคเหนือกรุงเทพ 1-2 วันนะครับ ประมาณนี้เลยครับผมนะมี วิดีโอการแพ็คของมีวิดีโอการส่งของมีรูปถ่ายอะไรขู่ทุกขั้นตอนน่ะใครที่เคยซื้อของกับผมเนี่ยกดไลค์กดแชร์เลยในคลิปนี้นะ บอกว่า เราทำให้จริงๆหรือเปล่านะครับเราไม่ได้พูดอย่างเดียวเราทำให้ดูเนี่ยทำให้ดูเลยเห็นไหมครับมีวิดีโอรีวิวแบบเนี้ยเห็นไหมคือทุกคนเห็นแล้วมันก็ชื่นใจอ่ะแล้วมันที่สำคัญ คือมันเขาเรียกว่าอะไรมันแสดงออกถึงความจริงใจของผมได้เลยอ่ะนะครับว่าเเรามีของจริงเรา test กันจริงๆแบบนี้เห็นไหมครับเราเปิดไว้แบบนี้เลยนะครับอันนี้คือของเข้าใหม่นะครับอันนี้ใครได้ตัวนี้ไปโชคดีมากๆนะครับ ใครได้ยินเพลงทารารัตนะครับ ของยังโอมนี่ครับมาจากเอฟเฟกต์ตัวนี้เลยนี่ครับ preset ยังอยู่เลยนี่ครับ preset นี้เลยเห็นไหมครับ นี่เลยครับทารารัตเลยแม่ทารารัตเลยครับเอาไปเล่นนี่คือเหมือนแผ่นเป๊ะเลยนะครับเพราะว่าเขาอัดมาจากตัวนี้เลยนี่แหละครับนี่เห็นไหมครับนะทุกอย่างนะพอดีผมก็ได้ทำการซื้อขายกับโปรดิวเซอร์ของยังโอมเนาะ นะแหมเพิ่งอายุ30เองนะครับก็รู้จักกันคร่าวๆเนาะเก่งเลยเก่งเลยครับผมนะอายุ30นี่คือแบบเป็นโปรดิวเซอร์เลยครับนะฮะโอ้โหเก่งมากๆอ่ะโอเค จัดไปใครอยากได้อะไรนะครับมาได้เลยนะครับนะจัดกันไปได้เลยอ่ะโอเคฝากร้านนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับอ่ะโอเคขายจริงส่งจริงชัวร์ 1,000,000% จัดไปครับ